รูปเลย รูปเลย เมษาเจ้ายังก่อนมานี่
อาจจะพูดกัน
ผู้ใดผู้ใดรูป
เราถ่ายจะพูดกันไม่ได้เขากล้อง
ว่า
ก็ดีละ เราถ่ายจะพูดกัน
เอองามอยู่นะ
ผู้ใดถือรูปแล้วล่ะ
งามมาซ้ำเก่ากันละ
พี่เล็กน่ะ
บ่ทำนี่นะ
เชิญนะครับ
โอเค
ทุกออกมาทั้งหน้า
ใจเย็นกัน ไปล่างดู
บ่ รูปเราต้องมาพี่เด็กบางเทียงกูพี่เด็ก รูปรูปเราเนี่ยต้องมันออกก้อนผักก่อนรับถือหัวว่าผัก
บ่เด้กูเด้
เดี๋ยวรอจะพูดกัน
เจ้าจะพูดจับ
นี่นี่มันจะพูดบ่
บ่ได้
พูด
คู่กันบ่ได้บ่
เป็นสียาป่ะพี่เป็นสีน่ะ
โอ้ยกเอาเมนแล้วเอา
ไปไปเลยไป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  ไป
เอาเอารูปมาเออเอารูปเด้อ
เอ้ยเอารูปเป็นชุด
เออรูปมาก่อนรูปมาก่อน
เขาเขาไม่ให้บอกเขาเขาพูดจังได้หลงกัน
คือยังไง เมษา
เขา ถึงเจ้าละ
พวกหูนะ
เขาว่าจะบอกว่า
มัน คือข่อยเป็นคนคนว่ารู้เด้
งานเจ้าบอกตรงเลย เขาก็คิดว่าอย่างนั้นหว่า
ข่อยบ่เกี่ยวเด้
เอองาน
ไม่ใช่ตันข่อยดอกซุ้มนี่ขาวๆนี่
ต้อง ทีนี้
ไปวัดน่ะมิจะเอา
โอ้ ยเยอะจะบอกอย่างไร
สะดอก
เบิ่งไป หมอส่งว่าสิมาน้ำที่เดียวเนาะ
เออ นี่โดนชาติ
แล้วตัวตัวหมอ โอ้โหว่าทำแบบนั้นเลย อยากถามที่มันถือผู้ใดถือ
ไปออกไปออกไปอีกไม่ขาวนะมา
อันนั้นอันนี้นะผมจะให้อาจารย์เดี๋ยวที่ว่าผมจูงอาจารย์
จูงตัวก็จะได้อยู่
เยอะ
พิจารณาบอกตัวที่ว่า
น้ำเพชรกองหมดที่อยากจูงอยู่เนี่ย
น้ำเพชรกองหัวเป็นจูง
ตอนที่อาจารย์นั้นผมเจอมาแล้วมาหาแกว่าเจ้าจูงไป
เรียนมาอยู่แบบนี้
เจ้าฉันแล้วว่ะ
วางไปยังลงมาไหนวะ
ผมไม่ลืมเด้อ
เออมันยังได้ทุกอย่างเลย
<laughs>
ก่อนเลยลูก
ผมซื้อไปแล้วจะ
ก่อนละก่อนเลย
มาแล้วกันครับ
ไป
ไปก่อนเลยไปไง
อ่ายัง
เดี๋ยวต้องเห็นว่ามันเดี๋ยวพ่อใหญ่พาไป นะ